เนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณมีลักษณะแบบไหนคะ เรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตดู พลังงานของคุณนะคะ เป็นเด็กถือดาบ คุณอาจจะเป็นคนคิดเร็ว ทำอะไรเร็วนะคะ อาจจะมีความเขาเรียกว่าอิสระความดื้อรั้นในตัวเอง ฟังได้อยู่ ฟังคนอื่นได้อยู่ แต่ว่ามีความคิดเป็นของตัวเอง ดื้อหน่อยๆนะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองคิดดีแล้วทำดีแล้ว คุณจะไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่นะคะ เด็กถือดาบเนาะ ก็ดี อิสระดีนะคะ แต่ว่าระวังความใจร้อนหรือว่าความคิดเร็วทำอะไรเร็วนะคะ อย่าวู่วาม ให้คิดแล้วก็ตรึกตรองให้ดีนะคะ จะยิ่งดีมากขึ้น แต่ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ พลังงานดีเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูว่าเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณคือใคร คนคนนั้นคือใครคะ เนื้อคู่ของคุณ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวมาในชีวิต เป็นคนที่รู้ซึ้งถึงสัจธรรมชีวิตมาระดับหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีความสำเร็จ เป็นคนที่มักได้รับชัยชนะ ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ คนคนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะมาด้วยตัวเองนะ 6 ไม้เท้าเนี่ยนะคะ เป็นแม่ทัพนายกอง เขาอาจจะเป็นคนที่มีบริวาร มีลูกน้อง มีคนใต้บังคับบัญชาเยอะ นะคะ เนี่ยการเฉลิมฉลอง การได้รับชัยชนะ เป็นเขาเรียกว่ามีออร่า มีออร่าสีเหลืองอยู่ด้วย อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส ที่แม่นยำนะคะ เป็นคนเก่ง มากๆ เป็นคนเข้าใจสัจธรรม โอ้6ถ้วย6ไม้6ดาบ ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเลขจักรวาลด้วยนะ6 6เป็นเลขแห่งเงินทอง เป็นเลขแห่งความ มีเสน่ห์ นะคะ เป็นเลขแห่งการเจรจา โอ้ดีมากๆเลย เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนทางไกล นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขากำลังจะได้พบได้เจอกัน อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ อาจจะเป็นเดือน6ก็ได้ นะคะ เนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณเนี่ย เป็นคนที่ข้ามน้ำข้ามทะเล เป็นคนที่บอกแล้วว่าเป็นคนที่ผ่านอะไรมาแบบเยอะ ประสบการณ์ชีวิตเขาโชคโชน จนทำให้ สถานการณ์เหตุการณ์ใดนะ เขามองออกเขาเอาอยู่นะคะ เป็นคนเก่งอะ เป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับที่กับทาง นะคะ เป็นคนที่ต้องเดินทางก็ได้ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ รถยนต์พาหนะใดๆก็แล้วแต่ นะคะ ทางเรือทางบกทางน้ำทางอากาศ ก็ว่ากันไปเลย นะคะ และไพ่สุดท้ายเนี่ยคือไพ่ The World เนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณนะคะ จะเป็นคนที่เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ผ่านการ modify ตัวเองอะเป็นคนที่เกิดใหม่ในร่างเดิมอะค่ะ หรือเป็นคนชาวต่างชาติต่างภาษาเด่นมากๆ เป็นคนที่จบชีวิต ที่มันวุ่นวาย จบชีวิตที่มันทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ กลับกลายมาเป็นที่คนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวเองอะเป็นคนที่เต็ม เป็นคนที่เต็มนะคะ เขาจะเป็นโลกทั้งใบให้คุณเลย เขาจะรักคุณมากๆ รักสุดหัวใจ แล้วก็จะปกป้องดูแลคุณอย่างดีที่สุด คุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ อุ้ยขนลุกอะ <laughs> ช่วงนี้ดูคลิปไหนก็ขนลุกไปหมดเลยนะคะแม่หมอเนี่ย มันเรื่องจริงอะดูสิ มันสอดคล้องกันมาก คุณจะได้พบได้เจอเขาค่ะ คุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐาน ไม่ใกล้ก็ไกลแหละเนาะ ไม่ใกล้ก็ไกล ไกลนี่หมายถึงว่าต่างชาติต่างภาษาเลยนะ คนละซีกโลกได้เลยนะคะ The World แล้วก็6ไม้เท้า หรือไม่เช่นนั้น ไม่คุณก็เขาแหละ จะมีการเดินทางแล้วได้พบได้เจอกัน ได้เจอกันจากการเดินทาง ได้เจอกันจากการทำงาน นะคะ มีการคือ ต่างถิ่น ชัดมาก อาจจะเป็นต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ แต่เด่นๆนะ The World เนาะ ต่างภาษาไปเลยค่ะ เด่นมากๆ เนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณ คุณจะได้พบได้เจอกันในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ นะคะ คนที่จะมาเป็นโลกทั้งใบให้กับคุณ โอ้ยโรแมนติกอะดูหน้าไพ่ก็โรแมนติก ดูหน้าไพ่ว่าก็รู้ว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าคุณได้พบได้เจอคนนี้นะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยอะมันเหมือนโชคชะตาของคุณจะต้องไปเจริญเติบโตอยู่ต่างถิ่น ต่างภาษา ต่างชาติ นะคะ หรือต่างอำเภอต่างจังหวัดยิ่งไกลยิ่งดีเนาะ ยิ่งไกลยิ่งเจริญเติบโต ยิ่งเจริญรุ่งเรือง ยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย มันเกินคำว่าเงินไปแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะเกินคำว่าเงินไปแล้วนะ หมายถึงว่าไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่นะ คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายมั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ เงินไม่ค่อยมีค่ากับคุณแล้วอะ เพราะว่าคุณจะผ่านพ้น ติดกับดักคำว่าเงิน ความว่าร่ำรวยอะมันกลายเป็นความมั่งคั่งอะค่ะ มันครบทุกด้านอะความมั่นคงในชีวิต ทั้งทางการเงินทางการงาน จิตใจที่มั่นคง แล้วไปเจอคู่ที่สมพงษ์คู่ที่มั่นคงกันด้วย โอ้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยค่ะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณฟันธงได้เลยนะคะ confirm มากๆ โอเคนะคะ ใคร ต้องการพลังงานนี้นะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานนี้เป็นของคุณเลยนะคะ แม่หมอส่งพลังเต็มที่เลย จริงๆนะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย มีความสุขสมหวังสมปรารถนาในเรื่องความรักนะคะ สวัสดีค่ะ